Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสศินิภา คุณโอปา และคุณนภัสมากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero กลับมาอีกแล้วนะครับ อัปเดต patch ครับอย่างเช่นเคยนะ ก็มีอะไรให้พูดถึงกันอีกแล้วนะครับ แต่ patch กลางเดือนอาจจะน้อยนิดนึงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาดูกันก่อนเลยครับผมหลักๆเนี่ยก็เดี๋ยวมี ranking อันนั้นช่วยอยู่แล้ว แต่ที่เหลือตอนนี้ต้องยอมรับว่าแทบจะไม่มีอะไรอัปเดตครับ แต่อยากให้ น้องๆมาดูกันตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าแอตโตมองว่ามันเป็นของฟรีที่ค่อนข้างจะสำคัญแหละนะ อ่ะก็คือไอเรื่องของไอเนี่ยไอเรื่องไม้กระทาเนี่ยนะครับไอของที่เป็นเหมือนไม้คริสต์มาสอันเนี้ย มันแลกของได้ซึ่งของที่ มันแลกได้เนี่ยเรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะน่าแลกพอสมควรเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ Exchange นะครับจริงๆตั้งแต่ต้นเดือนนี้มาต้นเดือนธันวานี้มาเนี่ยมันก็สามารถแลกได้อยู่แล้วแหละมันไออีเวนต์ไออีเวนต์ตอนนี้มันเข้ามาแล้วแหละแต่ว่าของที่แลกได้เนี่ยคือแบบพอเราเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าแลกนะครับมันคือ Candy Crush นะครับก็ของแต่งบ้านครับใครชอบก็ แลกแต่เฉยๆก็ไม่ต้องแลกหลักๆที่อยากให้แลกคือ1เลยคือ Omni Playmat Medal อันนี้คือไว้แลก Playmat อันที่2คือแพ็คอันเนี้ยแลกได้เลยอันที่3ครับ อันนี้ค่อนข้าง recommend เลยและแอตโตจะแลกทั้งหมดด้วยจริงๆมันจะเหลือด้วยซ้ำได้เล่นมาถึงตรงนี้ก็คือ Script Ticket นะครับเพราะว่า Script Ticket ในนี้ถือว่าแลกถูกมากถ้าเปรียบกับอีเวนต์อื่นๆที่เคยออกมานะครับ Script Ticket นี่ถือว่าถูกมากและมันจริงๆมันแลกได้แค่50ใบเท่านั้นแล้วก็จริงๆ point มันค่อนข้างเกินถ้าเกินแล้วเนี่ย อีกอันนึงที่เรามองว่าก็น่าสนใจเป็นอันดับต่อมาถ้ามันเหลือจริงๆก็มาถึง Vanguard คูปองนะครับตัวคูปองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจอันนี้ก็ แนะนำอีกตัวหนึ่งเช่นกันใครที่เหลือจากการแลก3อย่างนี้หมดแล้วก็ลงมาแลกที่คูปองนี้ได้อันนี้เน้นย้ำกันนะครับ ต่อมาครับผมก็มาถึงในส่วนของ ranking เลยครับเพราะว่าหน้าอื่นไม่ค่อยมีอะไรละ ranking นะครับในซีซั่นนี้เป็นการ์ดที่แอตโตเห็นแล้วว่ามันสวยมากและอยากได้มากอ่ะมาดูกันก่อนครับที่ Legend 3นะครับก็จะเป็นเบดาเมาส์นะครับซึ่งก็จะเป็น sleeve line ของ Dark Irregular นะครับเป็นตัว stride ตัวใหม่ GR ตัวใหม่นั่นเอง Legend 5ครับใครชอบ Royal Paladin นะครับเป็น sleeve line Alfred ตัว stride นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมที่ Legend 10 20 30 และ 50ครับก็จะเป็นตัวชาลอตฐาน2นะครับเป็น art ใหม่ art สวยมากครับเป็นแบบธรรมดานะต้องติด ranking ก่อนถึงได้แบบฟลอยนะครับอันนี้ใครที่ชอบไต่ ranking นะครับก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับโอเคแล้วก็สุดท้ายมาดูกันในส่วนของ shop นิดนึง ใน shop เนี่ย ตอนนี้อีเวนต์น่ะ อีเวนต์ถ้าใคร login ทุกวันช่วงนี้มันจะมีอีเวนต์นะครับมันจะมีอีเวนต์ที่เป็นแบบติ๊กว่าเป็นแบบ daily check ว่าคุณเข้า login ทุกวันทุกวันหรือเปล่าถ้าคุณเข้า login ทุกวันทุกวันแล้วมันจะมีของมาอย่าลืมมาดูนะใน shop เนี่ยมันเพราะมันมีซองให้ครับมันมีเกือบทุกซองเลยมันมีวันละซอง2ซองซอง2ซองเนี่ยตรงเนี้ยเราก็สามารถเอามาเปิดการ์ดได้เช่นกันอย่างเช่นวันเนี้ยรู้สึกมันจะแจกซองเหลืองที่มีน่าจะจำไม่ผิดจะมี stride เป็นตัวของ ไอ้กุ้งกิ้งมั้งเป็นตัวกุ้งกิ้งเนี่ยนี่ซองนี้ซองนี้อ่ะเนี่ยวันนี้แจกซองนี้มานะครับก็ยังไงเปิดกันได้นะครับผมนะก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ได้ซองฟรีมาอย่าลืมเข้ามาเล่นทุกวันนะครับประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือน35 บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจ VFT By Channel ชอบคลิปของเราครับมี special thanks นะครับสามารถ donate เข้ามาได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ